เป็นที่รู้กันดีค่ะว่าการเข้าร้านสปาเพื่อนวดหน้านวดตัวหรือนวดฝ่าเท้า จะช่วยบำบัดความเมื่อยล้าและให้ความรู้สึกผ่อนคลายได้ และในปัจจุบันนี้ค่ะก็ฮิตกันเหลือเกินค่ะสำหรับการทำสปา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ชอบไปกันสุดๆ ทั้งสปาของจริงและสปาแบบนวดคลึงตรึงอารมณ์ก็ฮอตไปซะทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ นิตยสาร Travel and Leisure เปิดเผยรายชื่อ สิบ สปาแปลกที่สุดในโลก เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีที่ไหนบ้างที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสปาแบบแปลกๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับตาลค่ะ แล้วก็รายการ Top สิบ Special ค่ะ รายการที่จะมาจัดอันดับ สิบ อันดับที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวไอทีอาหารเรื่องแปลกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ตาลนำมาจัดอันดับให้คุณผู้ชมได้เห็นกันที่นี่ที่เดียวเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะตาลขอเอาใจคนที่ชอบไปทำสปาค่ะ ใครที่เบื่อสปาแบบเดิมๆแล้วแล้วก็วันนี้ค่ะตาลมีสปา สิบ ที่นะคะที่ถือว่าแปลกมากที่สุดในโลกมาฝากกัน ถ้าอยากรู้ว่าน่าสนใจขนาดไหน เราไปดูอันดับที่ สิบ ค่ะ
Number ten.
อันดับ สิบ ค่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ นั่นก็คือ The Spa at the Fire นั่นเองนะคะ ย้อนไปเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย กว่าปีก่อน ที่นี่ค่ะเคยเป็นสถานที่ดับเพลิงเก่านะคะ แล้วก็มีม้าสองตัวชื่อเจ้าแจ็คเหมือนกันเลยค่ะ เจ้าแจ็คสองตัวนี้นะคะ เวลามีเหตุด่วนเหตุร้ายค่ะ มันก็จะลากรถค่ะ เพื่อไปดับเพลิง ซึ่งเจ้าสองตัวนี้ค่ะ ก็เคยได้รับรางวัลค่ะ ในการลากรถดับเพลิงมาแล้วหลายรายการเลยค่ะ ย้อนไปที่สหรัฐอเมริกาเมื่อ หนึ่งร้อย กว่าปีก่อน สถานีดับเพลิงแห่งนี้มีม้าฝีเท้าดีประจำการอยู่ สอง ตัว ม้าทั้งสองตัวนี้มีชื่อว่าแจ็ค ซึ่งนอกจากจะทำหน้าที่ในการลากรถหรือเกวียนดับเพลิงเวลาเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายแล้ว ยังคว้าแชมป์ลากรถดับเพลิงมาแล้วหลายรายการด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันนะคะเจ้าม้าสองตัวนี้เนี่ยไม่ได้ประจำการอยู่ที่นี่แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงเปิดให้บริการค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบเดิมๆ เพียงแค่เปลี่ยนการให้บริการเป็นสถานที่ดับความร้อนมาเป็นสถานที่ดับความเครียด และก็เสริมความสวยแทนค่ะเอาละค่ะต่อไปไปดูอันดับที่ เก้า ค่ะ
Number nine.
อันดับที่ เก้า ค่ะ นั่นก็คือสปาใต้น้ำริมนั่นเองค่ะ ที่มาลดีฟนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงมาลดีฟค่ะ หลายคนคงจะนึกถึงบังกะโลสวยหรูแล้วก็ภัตตาคารใต้น้ำใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งสถานที่โดดเด่นไม่แพ้กัน ซึ่งเป็นสปาใต้น้ำแห่งแรกของโลกด้วยค่ะ สปาใต้แม่น้ำริมสปาที่มาลดีฟค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของรีสอร์ทฮูวาเฟนฟูชิมาลดีฟที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะมาเลสปาใต้น้ำแห่งนี้อยู่ห่างจากสนามบินนานาชาติมาเพียง สามสิบ นาที ในกรณีที่เดินทางโดยสปีดโบ๊ท ที่นี่จะมีปลาและสัตว์นานาชนิดแวะเวียนมาทักทาย และจ้องมองในระหว่างที่คุณกำลังทำทรีทเมนต์ ซึ่งมีรายการให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการนวดตัวและศีรษะแบบอโรมา การขัดผิวด้วยเกลือทะเล และการนวดตัวด้วยน้ำมันสมุนไพรเป็นต้นค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยแล้วก็น่าไปมากเลย ใครที่อยากจะเลือกทำสปาแบบไหนเลือกได้ตามใจชอบเลยละค่ะ แล้วค่ะต่อไปเราไปดูอันดับที่ แปด ค่ะ
Number eight.
อันดับที่ แปด ค่ะ นั่นก็คือมาเรียนโครนที่ออสเตรียนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเปิดให้บริการโดยเหล่าซิสเตอร์หรือว่าแม่ชีค่ะ แต่ว่าสมัยก่อนนะคะ เหล่าแม่ชีเนี่ยก็ได้เปิดเป็นฟาร์มไก่ค่ะ แต่ว่าทำแล้วไม่รุ่งค่ะ ก็เลยผันตัวเองมาเปิดให้บริการเป็นศูนย์สุขภาพแทนค่ะ นับตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าหกเก้า หรือปี พศสองห้าหนึ่งสอง เป็นต้นมา ทรีทเมนต์เด็ดของที่นี่คิดค้นโดยบาทหลวงสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเลือกนำน้ำแร่จัดมาฉีดตามลำตัวของผู้ที่ได้รับการบำบัด ผ่านทางสายยางแรงดันสูง เพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยและกระตุ้นการทำงานของผิวหนังค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโปรแกรมค่ะการนวดนะคะระบบการไหลเวียนของน้ำเหลือง แล้วก็การทำงานของลำไส้ใหญ่ให้กับคนที่สนใจด้วยละค่ะเอาละค่ะต่อไปไปดูอันดับที่ เจ็ด ค่ะ
Number seven.
อันดับที่ เจ็ด ค่ะ นั่นก็คือนิวยอร์กสปาคาสเซิลที่กรุงนิวยอร์กนั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะคนเราจะทำสปาเนี่ยใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครไปที่นี่คุณจะใช้เวลาในการทำสปาทั้งวันก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าโดยส่วนใหญ่เรามักจะใช้เวลาในการทำสปาเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น แต่สปาคาสเซิลในกรุงนิวยอร์กค่ะ คุณสามารถพักผ่อนได้ที่นั่นทั้งวัน เพราะมีเนื้อที่ทั้งหมด ห้า ชั้น เนื้อที่กว้างขวางมากเกือบ หนึ่งหมื่น ตารางฟุต ภายในประกอบด้วยสระว่ายน้ำหลายสระ ห้องนวด ห้องเสริมสวย ห้องพักผ่อน ศูนย์อาหาร และภัตตาคาร เป็นต้น สปาแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากโรงอาบน้ำสาธารณะของเกาหลีหรือจิมจินบัง เมื่อขอติดต่อใช้บริการคุณจะได้รับเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น พร้อมสร้อยข้อมืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับการใช้แทนกุญแจล็อกเกอร์ และบัตรค่าใช้จ่าย จากนั้นจึงไปอบไอน้ำในห้อง steam room และอาบน้ำก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งจะต้องเปลือยกาย แต่บอกเลยนะคะว่าขั้นตอนนี้แยกผู้หญิงและก็ผู้ชายค่ะ
หลังจากที่ลูกค้านะคะอบไอน้ำแล้วก็อาบน้ำโดยการเปลือยกายแล้วก็แยกชายหญิงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปใครที่จะใช้บริการในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำก็สามารถใช้ได้ค่ะ อันนี้เนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงได้ค่ะ เพราะว่าใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะเอาละค่ะต่อไปไปดูอันดับที่หกค่ะ
Number six.
อันดับที่หกค่ะนั่นก็คือ Carlos Cave ที่ชิคาโกนั่นเองค่ะถือว่าชาวชิคาโกเนี่ยมีความโชคดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ไม่ต้องไปเที่ยวถ้ำเกลือไกลถึงโปแลนด์ค่ะเพราะตอนนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านสปาเกลือของโปแลนด์แล้วก็ยูเครนค่ะได้นำเกลือโครเมียมนะคะจากทะเลดำค่ะซึ่งมีสีชมพูที่สำคัญมีสรรพคุณทางการแพทย์ค่ะมาสร้างถ้ำเกลือที่ชิคาโกเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยเมื่อเปิดบริการเมื่อปีคศ สองพันห้า หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งถือเป็นถ้ำเกลือแห่งแรกของสหรัฐอเมริกา ทรีทเมนต์ที่ basic ของที่นี่จะใช้เวลาราว สี่สิบห้า นาที ส่วนวิธีการนั้นก็ไม่ยุ่งยากค่ะ สามารถทำได้พร้อมกันทั้งครอบครัว เพียงแค่เข้าไปนั่งพักผ่อนบนไม้ยาวภายในถ้ำ พลางฟังเพลงที่เปิดขับกล่อมเบาๆ และสูดอากาศที่มีเกลือเข้าไป ซึ่งเกลือที่สูดเข้าไปนี่แหละค่ะ จะช่วยบำบัดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะการสูดดมเกลือเข้าไปค่ะยังช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหารโรคหัวใจค่ะภูมิแพ้แล้วก็ไขข้อด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะผ่านมาแล้วกับห้าอันดับค่ะยังเหลืออีกห้าอันดับที่น่าสนใจอย่าลืมนะคะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามอีกห้าอันดับที่เหลือค่ะ